สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Before the Match นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับผมก่อนเกม PremierLeague สุดสัปดาห์นี้นะครับผมเชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ รับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันทีมท้ายตารางเลยนะ ทีมอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนณปัจจุบันนี้นะครับผมนะก็เตะกันในคืนวันเสาร์นะครับ คืนวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับผมก็ เป็นเวลาดีนะนะผมไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ดึกเกินไปนะครับผมก็ เราไปว่ากันส่วนในส่วนของ บทสัมภาษณ์นะของแกรมพอตเตอร์ครับเรื่องสภาพทีมก่อนเลยนะครับผมก็คือ นักข่าวเขาถามเรื่องความฟิตของชิเวลกับสเตอร์ลิงนะครับผมพอตเตอร์เขาบอกว่าตอนเนี้ยมันมาในทิศทางที่ดีแล้วเป็นในเชิงบวกแล้วนะครับผมเราจะมีการซ้อมในช่วงบ่ายวันนี้นะครับผมเพราะว่า อ่าน่าจะหลังหลัง press conference นะเพราะว่า press conference รู้สึกจะประมาณ บ่ายโมงครึ่งที่อังกฤษนะครับผม อ่าก็อาจจะซ้อมกันน่าจะสี่โมงเย็นอะไรเงี้ยนะครับบ่ายสามสี่โมงนะก็ซ้อมอีกทีว่า อ่าทั้งคู่เนี่ยจะผ่านความฟิตหรือเปล่าจะผ่านอ่าในการซ้อมแล้วมีอะไรหรือเปล่านะครับผมก็จะทำให้ พวกเขามีชื่อในทีมนะครับถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แล้วก็ ฟอร์มการเล่นนะครับผมแล้วก็เกมที่ เหมือนต้องบังคับชนะนะครับผมใน การเจอกับเซาท์แฮมป์ตันและเล่นในบ้านด้วยนะครับผมพอตเตอร์เขาบอกว่าการเล่นนอกบ้านกับดอร์ทมุนด์เนี่ย ถือว่าเป็นความก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมแต่สุดสัปดาห์นี้เนี่ย เรามีความท้าทายออกต่างที่ต่างออกไปนะครับผม ฟอร์มที่ดูแล้วเหมือนน่าพอใจแต่มันก็ต้องปรับปรุงอยู่เสมอนะครับผมมันเป็นเกมที่เราต้องชนะนะครับผมมันไม่มีประโยชน์นะที่จะมองไปถึงอีกในอนาคตอีกสี่เดือนข้างหน้าอะไรเงี้ยมัน มันไม่มีประโยชน์นะครับผม เรามุ่งเน้นไปที่เกมกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็คือมีสมาธิไปที่เกมนี้นะครับผมแล้วเราต้องพร้อมสำหรับความท้าทายนั้นนะครับการเล่นในบ้าน ด้วยนะครับผมแล้วก็ต้องพยายามเก็บสามคะแนนให้ได้นะครับผม แล้วก็เรื่องประเด็นที่ สนาม Signal Iduna Park นะที่บุกไปเยือนดอร์ทมุนด์นะเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่เราแพ้มานะครับผม มันเหมือนมีแฟนบอลโห่นะครับผมตอนที่คูคูเรย่าลงมาแทนชิเวลนะครับผมมีเสียงโห่นะครับผม คิดยังไงบ้างนะครับผม มองเรื่องนี้ยังไงนะพอตเตอร์เขาบอกว่าตัวเขาเองเขาไม่ได้ยินครับเขาไม่รู้นะว่ามัน มีเสียงโห่อะนะผมแต่เพราะว่า ในตอนนั้นเนี่ย ในสนามของดอร์ทมุนด์เนี่ยมีผู้ชมกว่า แปดหมื่น คนอ่ะก็เลยไม่รู้นะครับไม่ได้ยินนะครับผม แล้วก็ เรื่องโอบามายองนะครับจะคือเขาต้องทำยังไงที่จะมีโอกาสกลับมาลงเล่นให้กับเชลซีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพอตเตอร์บอกว่า เรายังมีดาโตโฟฟาน่านะครับซึ่งเป็นนักเตะที่อายุน้อยและมีศักยภาพอยู่เหมือนกันนะครับผมกองหน้าคนอื่นก็มีนะครับผมก็น่าจะหมายถึงคายฮาแวร์ตซ์นะครับผม โอบามายองยังคงเป็นส่วนสำคัญของทีมผมนะ ไม่มีอะไรแน่นอนแต่ตอนนี้ทัศนคติของเขาดีมากนะครับผมเรื่องสัญญาของเมสันเมาส์นะครับผมพอตเตอร์เขาบอกว่า มันมีความซับซ้อนอยู่เสมออยู่แล้วครับเรื่องสัญญาเนี่ยผมจะปล่อยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างตัวนักเตะกับสโมสรนะครับผมเขายอดเยี่ยมมากนะในพอเวลาได้ร่วมงานกับได้ร่วมงานกับเขานะครับแน่นอนว่าผมหวังว่ามันจะได้รับการแก้ไขในในเร็วๆนี้นะครับโดยเร็วนะครับ แล้วก็เรื่องชิเวลนะผมการกลับมาเนี่ยแล้วก็แบบหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนแล้วก็การลงเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม จะบริหารยังไงนะพอตเตอร์บอกว่ามันเป็นความท้าทายของเราครับการตัดสินใจเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า พอซ้อมแล้วมีการรายงานผลเป็นยังไงในวันนี้นะครับผมและก็เขาก็จะบอกเลยเขาก็จะบอกว่าจะได้รับลงสนามหรือเปล่าในคืนนี้นะครับผม เขาบอกก่อนเลยนะครับก่อนจะเริ่มเกมในวันพรุ่งนี้นะครับผม การเจอกับเซาท์แฮมป์ตันที่ ยังไม่มีผู้จัดการทีมนะที่ แบบผู้จัดการทีมถาวรนะเป็นเป็นตัวเป็นตนนะครับผมนะ พอตเตอร์เขาบอกว่าสิ่งต่างๆมากมายมันก็มาถาโถมมาสู่มาใส่ พวกคุณอยู่แล้วแบบหมายถึงพวกทีมงานของเซาท์แฮมป์ตันนะครับผม เพราะมีคนจัดการดูแลและเตรียมตัวแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเราไม่มีข้อมูลตรงนี้นะผมว่าพวกเขาจะเล่นยังไง มาในแผนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือมัน มันเดาไม่ถูกนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันมีความท้าทายครั้งใหญ่รอเราอยู่นะครับก็เป็นทีมคาดเดาไม่ได้นะแล้วก็ หนีตกชั้นอยู่ด้วยแต่ มัน ห้าสิบ ห้าสิบ ผมคิดนะตัวผมเองผมคิดว่ามัน ห้าสิบ ห้าสิบ จริงๆเพราะว่า บางทีพอโค้ช อย่างลาฟฮาเซลเซลไปเนี่ย มันก็ไม่แน่นะเออหรือคนอื่นนะผมไม่จำชื่อไม่ได้แล้วถ้าผิดอ่าผิดขออภัยนะผิดขออภัยผมผมไม่ชัวร์ว่าใครนะก่อนหน้าเนี่ยนะผมที่ถูกปลดไปนะผมยังไงขออภัยนะขออภัยขออภัยที่ผิดพลาดไปนะครับผม เอ่อ คือแบบบางทีมแบบอ่ะ โค้ช โดนไล่ออกไปแล้วเงี้ย อีกนัดนึงอาจจะเล่นดีก็ได้ไงอีกนัดนึงอาจจะยังปฏิปต่อไม่ได้อาจจะเล่นแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ เรื่องการสร้างโอกาสเยอะก็จริงแต่มันยังทำประตูไม่ได้นะครับพอตเตอร์เขาบอกว่า สิ่งต่างๆก็ อย่างที่เห็นนะครับผมเราผมไม่ชอบใช้โชคนะครับผมในการ เป็นสิ่งที่คุณต้องรอมันอะแบบรอให้โชคมันมีอะไรเงี้ยแบบเวลาจะทำประตูอะไรเงี้ยมันต้องมีดวงมีโชคอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะครับเห็นได้ชัดว่าคุณต้องการต้องการมันด้วยนะแต่ว่าเกมกับดอร์ทมุนด์เนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะในในแง่ของการสร้างโอกาส คำวิจารณ์ที่เกิดขึ้นมันก็มันก็สำหรับเรามันก็ยุติธรรมครับ ที่จะมีคำวิจารณ์ออกมาเรายัง ไม่ได้เล่นเกมรุกได้ดีเท่าที่ตัวพอตเตอร์เองอยากจะให้มันเกิดขึ้นอ่ะนะครับผม เราแต่ว่ามันใกล้ขึ้นมากแล้วนะครับใกล้มากแล้วใกล้มากที่ตามตามความต้องการของพอตเตอร์เขาอ่ะนะครับผม แล้วก็เวลาผ่านไปเนี่ยสิ่งต่างๆที่ ทำมาเนี่ยมันเริ่มมีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่ไหมประมาณนี้พอตเตอร์บอกว่าใช่ครับเรารู้สึกว่ามันมันคืบหน้าไปนะแต่ คุณเล่นเกมที่คุณต้องชนะด้วยนะมีหลายอย่างเกิดขึ้นนะการรวมตัวของผู้เล่นใหม่และตลอดเวลาที่เขาลงเล่นกับคู่ต่อสู้ที่ ที่ดีเลยนะนะผมนั่นคือจุดที่เราอยู่ผมอยากให้กรรมการเนี่ยเป็นผู้ตัดสินในเกมเป็นส่วนใหญ่มากกว่าผมไม่คิดว่ามันง่ายนะที่จะให้ วี เอ อาร์ เป็นผู้ตัดสินหลักประมาณเนี่ยแบบมีอะไรตัดสินใจอะไรต่างๆคือเหมือนกรรมการต้องไปดูจอหรือต้องไปต้องตัดสินน่ะเข้าใจใช่ไหมครับเออ สื่อประมาณนั้นเพราะว่าเหมือนกับว่าเรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นประมาณนี้นะครับผม การใช้ วี เอ อาร์ มั้งนะครับผมนะที่พอตเตอร์คงจะสื่อไว้นะครับคุณคิดยังไงกับ วี เอ อาร์ ครับคิดว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรมันไหม พอตเตอร์บอกว่าไม่จำเป็นครับมันไม่มันไม่จำเป็นต้องมีปัญหากับ วี เอ อาร์ ผมไม่คิดว่า ผมจะมีมันเพราะผมเป็นนักอนุรักษ์นิยมอ่าเขาบอกอย่างนี้นะผิดพลาดอะไรก็เกิดขึ้นได้เราต้องการให้ทุกการตัดสินถูกต้องหรือไม่ล่ะเพราะองค์ประกอบเนี่ยมันก็คือความผิดพลาดของมนุษย์นะครับ เรื่องความมั่นใจในแดนหน้านะครับผมที่ยิงกันไม่ค่อยได้ต้องมีซ้อมมีซ้อม session เพิ่มกันไหมอะไรเงี้ยนะครับผมพอตเตอร์บอกว่า ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นด้วยกับคุณทั้งหมดนะครับผมอาจเป็นบางครั้งในเกมกับดอร์ทมุนด์นะผมอยากให้เราสร้างโอกาสให้มากกว่านี้แล้วคุณก็ สนับสนุนหนุนหลังให้กับคุณภาพของนักเตะก็คือให้นักเตะไปคือหนุนหลังพวกเขาสนับสนุนเขา back up ให้เขาอะไรเงี้ยนะครับผมเชื่อมั่นอ่ะประมาณนี้เชื่อมั่นนักเตะไปนะว่าน่าจะทำได้อะไรเงี้ยแล้วก็ปิดท้ายเรื่องมาโลกุสโตที่ เชลซีออกประกาศในเว็บไซต์นะครับผมที่บอกว่ากุสโตเนี่ยจะ recovery ก็คือจะพักฟื้นนะครับผมจากอาการบาดเจ็บ ที่คอปแฮมนะ แปดถึงสิบ สัปดาห์นะครับผมเท่าที่เห็นมานะทางทางกิสซิ่งกับเชลซีโลนอาร์มี่เขาเขาเขาโพสต์ไว้อย่างนั้นนะครับใน Twitter นะ แล้วก็อันเดซันโตสนะครับผมอ่าใครเป็นคนตัดสินใจนะในเรื่องมาโลกุสโตนะครับผมกับอันเดสแล้วก็เรื่องอันอ่าเรื่องอันเดซันโตสด้วยว่าเป็นยังไงบ้างคืบหน้าไปไหมคืบหน้าบ้างหรือเปล่าประมาณนี้พอตเตอร์เขาบอกว่าสโมสรมีคนตัดสินใจครับในเรื่องมาโลกุสโตนะ แต่เป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับเราที่เราจะได้พบกับเขา ส่วนซานโตสเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมครับคือยัง work permit ยังไม่ได้นะผมแต่เราก็กำลังกำลังดูทางเลือกของเราอยู่ว่าจะตัดสินใจยังไงต่อไปนะครับผมนี่เป็นทั้งหมดสำหรับสิ่งที่ แกรมพอตเตอร์พูดเอาไว้ก่อนเกมนะครับไปดูรายชื่อที่คาดของ WhoScored นะครับผมก็ชื่นใจนะที่รายชื่อตัวเจ็บเนี่ยมันมันไม่ยาวเป็นหางว่าวแล้วนะครับผมก็เหลือประมาณ ผมว่าสเตอร์ลิงชิลอาจจะตัดไปก็ได้นะก็น่าจะเหลือหลักๆน่าจะเป็นสี่คนก็คือกองเต้เมนดี้พูลิซิกแล้วก็อาร์มันโดโบยานะครับผมน่าจะสี่คนนี้แหละหลักๆที่ ยังไม่สามารถลงสนามกับให้ลงสนามให้กับทีมได้นะครับผมผมว่านะเหลือสี่คนนี้แหละคนอื่นเนี่ยผมว่าอาจจะ ลงเล่นได้อาจจะบางคนอาจจะไม่เต็มเกมบางคนอาจจะเต็มเก้าสิบนาทีในสัปดาห์นี้เลยก็ได้นะครับผมก็ตามลุ้นกันนะผมเพราะว่าเดี๋ยวนักเตะเชลซีก็เริ่มทยอยกลับมานะหมดเดือนนี้นะผมมันก็จะเริ่มแบบจะฟูมากมันก็จะเหลือแค่โบย่าคนเดียวอะไรเงี้ยเมนดี้ผมไม่รู้นะว่าเขาเจ็บอะไรนานขนาดนั้นนะผมไม่ชัวร์นะถ้าใครทราบว่าคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะเรื่องเอดูอาร์เมนดี้นะครับผม นะว่าเจ็บอะไรกันแน่นะครับผม ก็เกป้าผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับแนวรับเดี๋ยวผมว่าบาเดชิลจะกลับมานะแล้วก็ อืมจะให้คูคูเรย่าไหมผมไม่ชัวร์นะ น่าจะเป็นชีเวลไปก่อนก็ได้นะผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะเพราะว่าเห็นข่าวแมตต์รอเขารายงานว่ามาร์คคูคูเรย่าเหมือนจะโดนคล้ายๆสเตอร์ลิงอ่ะที่โดนโจร ปล้นขึ้นโจรโจรขึ้นบ้านอ่ะนะผมในช่วงต้นๆที่มา ร่วมทีมเชลซีอ่ะนะครับผม ก็คงเป็นชีเวลไปก่อนก็ได้นะบาเดชิลซีวาลงแน่นอนก็เลยเจมนะผมแผงล่างอาจจะประมาณนี้นะครับผมส่วนกองกลางเนี่ยเอนโซตัวยืนอยู่แล้ว นะครับผมก็ตามลุ้นว่าโควาซิชจะลุ้นลงได้หรือเปล่านะครับผมก็ลอฟตัสชีกไปก่อนก็ได้นะครับผมส่วนมาดูเอเก้ฟิลิกส์มูดิกผมว่าสามตัวนี้แน่นอนแล้วก็คายฮาวเวสผมว่า มันจะเริ่มที่จะ เสถียรแล้วมันมันเริ่มที่จะเดาสิบเอ็ดเป็นเรื่องตัวจริงได้แล้วว่าพอตเตอร์จะมาประมาณไหนนะครับผมเริ่มแล้ว มันน่าจะเดาได้แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มัน สลับกันลงกันเต็มไปหมดเลยนะผมเปลี่ยนกัน เกือบทุกเกมนะแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยผมว่า อ่ามันจะเริ่มอ่าลงล็อกแล้วอ่าต้องใช้คำนี้เริ่มลงล็อกแล้วว่าคนไหนยืนตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วแผนอ่ะสี่ สอง สาม หนึ่งแน่ๆอยู่แล้วนะครับผมมันอยู่ที่ การปรับเปลี่ยนแล้วกันนะผมนะส่วนเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเกมที่แล้วเนี่ยที่เจอกับวูฟที่แพ้คาบ้านนะครับ สองหนึ่ง เนี่ย หนึ่งสอง เนี่ยคือเขาเล่นประมาณแบบ ห้าสามสอง อ่ะเล่นกองหลังห้าคนเลยนะครับผมอาจจะจัดประมาณนี้ก็ได้นะสามห้าสอง เออคือแบบกองหน้าเป็นอ่า เป็นเชอาดัมแล้วก็ซูเลมาน่าโอ้ซูเลมาน่านี่ไม่ธรรมดานะนะเป็นตามจริงเขาเล่นปีกนะแต่โดนดันไปเล่นหน้าเลยครับผมไม่ชัวร์นะเจนวอร์ดพาวลาเวียอะไรน่าจะลงกันครบมั้งนะผมซาลิซูเบนนาเล็กเมลแลนนาย นะครับผมน่าจะลงกันหมดมั้งนะครับผมน่าจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะผมว่าถึงแม้จะปลดโค้ชไปแล้วก็ตามนะครับผม นะคือเอาง่ายๆเอาเกมเนี่ยถ้าเชลซีไม่พลาดอะไรโง่ๆผมว่าไม่แพ้เลย มันปิดประตูแพ้จริงๆนะผมไม่มันไม่มีมุมไหนที่จะดูว่าแพ้เลย ถ้าเสมอนี่แย่แล้วครับคือเสมอนี่คงแย่มากอะแบบโอ้โหเสมออะไรเงี้ยนะครับผมคือเกมเนี่ยมันมันแทบจะต้องการันตีชนะเลยคือชนะต้อง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมมองอย่างนั้นเลยแต่ด้วยปัจจัยนะผมผมก็ไม่รู้นะว่าวันนั้นเนี่ยเชลซีจะ top form หรือเปล่าในวันพรุ่งนี้นะคือถ้าเชลซีอยู่ในฟอร์มแบบดอร์ทมุนด์อ่ะแล้วไม่โดนสวนกลับและโดนประตูแบบอาเดยมี่อย่างนั้นอ่ะผมว่า ไม่น่าแพ้ นะครับคือคือยังไงอ่ะเปอร์เซ็นต์ชนะผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ เสมอสัก ยี่สิบห้า อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแพ้ประมาณเนี่ยครับคือมันแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะแพ้ นะครับผมในเกมวันพรุ่งนี้นะก็ยังไงติดตามกันนะผมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้นะที่เชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันผมว่า น่าจะชนะได้นะครับผมนะน่าจะชนะได้น่าจะเก็บสามคะแนนในรอบกี่เกมก็ไม่รู้นะใน PremierLeague ครับคือหลังๆมาไม่ชนะเลยนะผมแพ้เอ้ยเสมอมา สามสี่ เกมแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับในช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ